ใช่เปล่าเราอาศัยเขาเออเรา
เออเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อาศัยเขาเราอาศัยของของเขาของก็คือว่าไม่ต้องจ่ายเงินนะ
เออ เออรู้แล้วดีก็บอกว่ามันที่มันก็ได้
เอามาขาย ที่ มันทีแรก ทีแรกมันบอกกับเราว่า
เสียธาตุเนาะเสียธาตุเนาะ
ให้เรา ให้เราคือมาขายเอาเลยคือว่า มันจะไม่เอาค่าทุเรียนเพราะว่าช่วยเหลือเราอะไรเราก็อย่างเออ
เออ ก็อีกเรื่อง
คือตอนเนี้ยเอาอย่างนี้ไปก่อน
เออเออ
เออเขาจะได้มีตังค์ใช้นะ
เออ นี่ก็ถึงบอกจะเล่าให้ฟังไงก็ถึงบอกเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาที่โทรน่ะเอาแล้วยังไม่ได้เงินเอา โดนแล้ว เวลาพูดไปก็ เวลาบอกอะไรอ่ะคือตุ๊กไม่มีอะไรนะเป็นคนถ้ารักใครก็จริงใจแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตมันโดนมาจริงๆก็อย่างที่บอกแล้วคนสมัยนี้มันขายฝันกันจริง เนี่ยพูดพูดพูดไปแป๊บเดียวขายฝันแบบเดียวกันเป๊ะเลยขายฝันจริงๆไอ้ที่เขาโดนกันน่ะ ก็แบบนี้แหละ บอกจริงนะถ้าเศรษฐกิจดีๆนะตุ๊กไปเปิดร้านแถวในเมืองอีกแล้วแต่เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยดีสุด
ตอนนี้เสียค่าข้าว อืม
ดีสุดตอนเนี้ยคือทำธุรกิจเนี่ยถ้ามีเงินก็ทำธุรกิจทำห้องเช่าทำอะไรไปเลยเนาะ ทำให้มันอยู่เดี๋ยวนี้เขาเงี้ยเห็นอ่ะพวกดาราเขาก็มาทำธุรกิจที่บ้านนอกบ้านที่เขาสามารถทำได้นะ
อืม
ของเรามันเป็นโซนอุตสาหกรรมหมดแล้วอ่ะ สมัยก่อนมีแต่ท้องนาเนาะ
ท้องนาทำสวนทำนา
ใช่
มืดมาค่ำมาก็บ้านใครบ้านมัน
ใช่ แล้วทีนี้เอาปืนขู่ด้วยนะเป็นคนอื่นก็จะหลวมตัวเนาะจะกลัวนะกูไม่กลัว เราจะมาขู่มาอะไรเราได้ไงพอเราไม่นี่ ก็ขู่เราพูดถึงนายยิ่งพูดถึงนายกยิ่งชัดเลย โอ้โหมันเกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย รู้จักนายกกับอะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ประยุทธ์เหรอ
เออเออประยุทธ์จันทร์โอชาไหมโถูกไอ้ตูด เนี่ยยิ่งทำให้เราตลกเลยอะเออก็บอกเนี่ยโดนมาหมดเนี่ยอยู่ที่เนี่ยนะ เป็นคนเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเห็นแก่ได้หรืออะไรน่ะโดนไปแล้วน่ะ อย่างน้อยต้องไปหาเงินมาเสียให้มันแล้วเนาะ ไม่
อยากได้เงินก้อน
เออไม่อยากก็พูดเลยว่าเสียเลยตุ้มไม่อยากได้ของของใครนะจริงๆอ่ะ แต่ที่ช่วยนี่คือช่วยนะเห็นว่าก็บอกเขาอย่างเงี้ย บอกชัดๆไปเลย โดนมาหมดทุกอย่าง แต่ที่โดนน่ะคือมันเป็นเรื่อง เขาเรียกนิยายเก่า นิยายเรื่องเก่าเพราะว่าลูกน้องที่เคย อยู่ชลบุรีก็โดนมาแล้ว โดนแบบนี้เลยแต่ แปลกเนาะคนมีแฟนอยู่แต่ว่า ไปคุยกันจนเป็นความรักงงมะ อย่างนี้เขาเรียก กรรมกรรมทันตาเนาะ โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น แล้วพวกนี้เก่งนะแกเห็นเครื่องบินถ่ายเครื่องบินมาเลยนะ ถ่ายแพ็คของถ่ายอะไรถ่ายเครื่องบินถ่ายอะไรมาด้วยนะ เก่งนะ ถ้าเป็นคนซื่อบื้อก็เสร็จเรียบร้อยอุ้ยกระชับ แล้วก็มีคนโทรมาจากสายกันไอจากอะไรนะกรมศุลกากร เกี่ยวกับเรื่องสินค้าเนี่ยนะโทรมาหาเรานะ อย่างนั้นเลยนะทำขนาดนั้นเลยนะ พอด้วยเล่ห์ไม่ได้ด้วยกลนะด้วยมนต์ด้วยคาถาไม่ได้เอาขู่แล้ว ส่งปืนมาด้วยนะ ไม่ได้กินตัว
4,000 กว่าคนค่ะ
โอ้โห เออ โหแล้วหนูไลฟ์มั่งป่ะ
ค่ะ
หนูไลฟ์มั่งป่ะ
ก็ไลค์ค่ะ
เลย โอ้ย
หนูไม่ค่อยลงอะไรหนูก็เลยผู้ติดตามหนูแค่นี้แหละ
ถ้าทำไมคนติดตามเยอะนั่นน่ะ4,000 กว่าคนไม่ได้ลงอะไร
ก็ลงคลิปพวกตัดต่อนี่แหละค่ะ
อ๋อถ้าลงอย่างเงี้ยคือลงอย่างเงี้ยคนสนใจ เป็นดาว TikTok กันเนี่ย ยาวเร็วเนาะ บัว นี่เห็นไหมผมโกกไปดีๆยังอยู่ดีอยู่เลย ยังไม่น่าเกลียดเลยเนาะ มองแบบไม่นี่เลย
ข้างหลัง
ฮะ
ขาวไหมข้างหลังขาวไหมไม่ค่อยขาว
ไม่หรอก เดี๋ยวกลับมานั่นๆเราค่อยมาโกก ได้อยู่ สะดวกวันไหนก็ค่อยมา
หาเงินก่อนหาเงินก่อน
ฮะ
หาเงินก่อน
เออ ว่างั้นแหละ ยังดียังไม่น่าเกลียด ยังดียังดียังโกกไม่ดี เที่ยงขอให้พรุ่งนี้มันให้เงินเดือน <laughs> ไอ้ที่ตุ๊กพูดอ่ะมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นแล้วเรื่องที่เราโดนเราคิดได้นะเนี่ยที่เราแบบคิดได้เราก็
ตายแล้ว
มันหาไม่ได้แล้วมันที่เราจะคือแทนที่เราจะรักษาได้แต่เรากลับ ถึงตอนนั้นเราไม่ได้คิดไง คิดว่ายังไงก็ไม่หมดไง แต่เราก็ไม่ได้คิดผลเสียแล้วมันโดนอะไรหลายซับหลายซ้อนนะเนาะ คนเราเวลาดวงไม่ดีมันโดนหลายซับหลายซ้อน แล้วเวลาดวงไม่ดีไม่มีใครเชื่อมเราแทนที่จะช่วยเราได้หนักเป็นเบาไม่มีใครช่วยเรา ดวงเราไม่ดีนะ แต่ตุ๊กเชื่ออยู่อย่างชีวิตตุ๊กอะตั้งแต่เป็นเด็ก เห็นพ่อแม่เขาไม่ได้รวยเขาก็ไม่เคยให้เราอด อยู่กับปู่ย่าเราก็ไม่อดแต่เราจนคือบ้าน อยากมีบ้านสวยๆก็ดิ้นรนเนาะก็ทำมาหากินก็มีตึกมีนู่นมีนี่ จนมันมีธุรกิจทำอสังหาทำอะไรจับเงินหลายเป็นสิบล้านอ่ะคิดดู เงินอยู่ผ่านมืออะถึง50 ล้านนะผ่านมือผ่านไปผ่านมาเพราะเราทำธุรกิจใช่ไหม แต่ก็โดนนู่นโดนนี่ก็ใช้หนี้หมดอ่ะพูดง่ายๆทำไมใช้หนี้ก็ติดคุกหัวโต ถ้าทำไม่ติดอ่ะ แต่ก็ถามว่าเออมันก็คือพูดง่ายๆเริ่มต้นจากตอนแรกเลยก็เริ่มต้นจากเสริมสวยเรียนเสริมสวยก็ไม่น่าทิ้งไปพักตอนนั้นอะ ไปทำธุรกิจทำอะไรเงี้ยเราปล่อยเด็กอะ คือถ้าเราไม่ทำเองไม่ได้นะอะไรก็แล้วแต่ ของอะไรเราต้องทำเองได้ บางคนก็ดิ้นรนหาเงินเก่าแต่เราอะดิ้นรนหาเราความลำบากใส่ตัวแต่นี้ไม่เอาแล้ว แต่ทำผมนี่พูดจริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนโอ้โหเงินทั้งนั้นแต่สมัยนี้เศรษฐกิจมันเนาะร่วงมันก็ยังแต่มันก็ยังดีมันไม่เน่าไม่บูดเนาะ แต่เรามีฝีมือเขาเรียกอะไรสมบัติอื่นคนเอาของเราได้แต่ความรู้เราเนี่ยมันใครเอาไม่ได้ ใช่ไหม เขาบอกพรสวรรค์กับพรแสวงมันมาด้วยกัน ถ้าขยันนะไม่แบบป้าอิงแกบอกว่าแกทำไปแกก็ชมเห็นทุกเก็บนู่นเก็บนี่ฝาดแกบอกว่า คนเห็นทำเล็บให้แกแกก็บอกคนขยันนะเนี่ยทำคือทำงานอย่างเงี้ยมันงานละเอียดไง ทำแบบละเอียดเงี้ยแกก็มองเนาะ ว่าเป็นคนขยัน บอกคนไม่ขยันทำเสริมสวยไม่ได้นะ พอตัดผมเสร็จก็ต้องฝาดผมใช่ไหม ฝาดผมเสร็จเหลือเว้นมันไว้สักคนไว้ดูเล่น <laughs> เอาจริงนะใช่ป่ะ ข้างหน้าเริ่มยาวแล้วเนาะหงอกอ่ะ ข้างหน้าเริ่มแล้วนะ
เริ่มมีหมอข้างหน้า
เออข้างหน้ามันจะเร็วเนาะ แต่ข้างหลังมันไม่ อยู่ได้นะเดี๋ยว ไปปั่นไปปั๊มก่อน สักอาทิตย์นึงยังได้อยู่ คนเราที่เราจะอยู่ได้ต้องคิดถึงจุดที่เรา เคยผ่านมามันต่ำสุดอะเนาะ แล้วเราจะไม่เครียด จะไปคิดว่าคนนั้นมีอย่างนั้นคนนี้มีเท่านี้เมื่อก่อนฉันมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ไม่ใช่อะเราต้องคิดในจุดที่ว่า แรกที่เราไม่มีเราอยู่ยังไงเนาะเริ่มใหม่เนาะ ต้องคิดอย่างนี้เนี่ยต้องคิดอย่างนี้จริงๆแล้วอยู่ได้แล้วก็อยู่ดีอยู่มีความสุข แล้วพอเราดีขึ้นดีขึ้นเราก็มีความสุขเนาะ แล้วเราเลือกที่จะไม่ไปอยากได้อะไรของใคร มันเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเรา นอนละ เสียงดังยังมา อยู่ในห้องแอร์ดูเหงื่อดิ
อืมเหงื่อโซกเลยอะ
หนูนอนดีๆกันดิเอาจะเหยือดดีๆหนูจะได้ไม่ปวดตัว
ไม่เป็นไรค่ะ
นอนเลยลูกนอนได้ทุกที่เนี่ยปากที่บอกนอนดีๆเพราะว่า ตัวมันจะปวดตัวนอนขด นอนยาวๆเลย
เดี๋ยวกันคิ้วกันหน้าหน่อยนะ
จ้ะ เอาละ สวย นอน นอนไปเลยนอนได้หมดนะแต่กลัวจะปวดตัวที่ว่านอนงอ แม่มาขมับขม้อยกับมาสลบอยู่เนี่ยทุกที <laughs> ก็เรียกมาสลบเนาะ นี่จะถักเปีย ป้าอิงก็เหมือนกันชอบนอน เพราะว่า หลับนั่งก็หลับนะ
อืม
บอกนอนได้เลย ครับตัดผมเสร็จก็ไปนอน
มีลูกค้าหลายคนเหรอ
อืม ก็ดัดผมก็ต้องรอเวลาแล้วก็มาทำเล็บพอนึกได้พอแกไปนอนก็นึกได้ทำเล็บก็มาทำเล็บทำเล็บเสร็จก็ยังต้องรอผมอีกนะ
อ๋อ
ก็ทำเล็บโอ้โหเล็บขนาดนั้นก็ทำนานอยู่นะ แต่ต้องทำจนเกลี้ยงอ่ะถ้าไม่เกลี้ยงไม่ยอมหยุด เกลี้ยงสวยเล็บไป ทาสีแดงแดงมะเหมี่ยวแดงแดงแดงเลือดนกแดงดำอย่างเงี้ย เอามะเหมี่ยวทับ คนเราต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้างเนาะ
อืม
ปลูกบ้านนานยัง
อืม
บ้านนี้ปลูกนานยัง
อ้าวปลูกไว้เมื่อ ปีไหนปีที่แล้วปีก่อน
เปล่าเห็นแล้ว
เพราะว่าลูกมันจะกลับมาไงคนโตอะ ในบ้านไม่พอกันอยู่
เออ
ก็เลยปลูกต่อไปอีกว่าเออมี งบหน่อยนึง
เออ
รอไว้สัก200,000
อืมมาปลูกบ้านอ่ะบ้านมันบานปลาย
อืม แล้วก็ปลูกอันนี้ก็ ขายของก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเลยอะเพราะว่าของมันแพงอะ
อืม
เพราะว่าข้าวของแพง
ดีแล้วได้บ้านแล้วอยู่
อืม
พอปลูกแล้วก็แล้วกันแล้ว เราไม่ต้องไปเช่าบ้านเนาะ
อืม
ดีใจด้วยมีทุเรียนขายเดี๋ยวแต่ทุเรียนอร่อยอร่อยอยากกิน
อร่อยทุเรียนเขาจะไว้ให้มันแก่ไงเขาไม่บังคับยาไง
เออ เออไว้แก่
อืม เขาก็จะบอกว่าเขาให้เราแบบ ในว่าเราอะช่วยเขาเยอะนะ เขาอยากจะให้เรา ตอบแทนเราแต่เราบอกไม่เอายังไม่เอา ให้เขา
คือ
เอาทุนคืนไปก่อน
เขาก็ยังลำบากอีกอย่างหนึ่งเขาต้องลงทุนเจ๊ทำอย่างเงี้ยถูกแล้ว
เออ เออใช่เขาก็ต้องลงทุนต้องจ้างคนงาน
ใช่แล้วยิ่งอย่างนี้ก็คือช่วยไปกันช่วยก็คือช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยถูกแล้ว
อืม อืม
ส่วน อะไรเขา มีแล้วพอได้แล้วนั้นก็จะคืนเราก็คืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อืม
เพราะอย่างนี้ก็ต้อง
เพราะว่าตอนนี้เองอ่ะ เขาเองเขาก็ยังไม่มีจะกินเลย
ใช่ก็เหมือนกับหาอาชีพให้เขาแล้วเราเขาก็ขายของในสวนเขาได้
เออ อืม
เขาก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่หมายถึงขายมาเป็นทุนแต่ว่ามาขายเนี่ยเราก็ได้เขาก็ได้ก็โอเค
อืม
อ่ะลุกขึ้นมา นั่งเจ๊นั่งเจ๊ ถูกก็ล่ะ เพราะทุกอย่างมันมีการลงทุนเนาะ
อืม
พอถึงเวลาก็ไม่มีใครมาว่าเราได้จริงไหม
ใช่
อยู่ในห้องแอร์ยังเหงื่อท่วมตัวเลยที่ดู
แอร์มันไม่เย็นเนี่ยมันธรรมดาธรรมดา
อากาศมันร้อน
อืม
อากาศร้อนจริงนะ เชื่อไหมอะว่า
ร้อนมากวันสองวันนะ
อืม มันร้อนจริงมันร้อนแบบแปลกมากแล้วดูตะวันเนี่ย ดวงตะวันอะเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินอะพระอาทิตย์ตกดินอะพระอาทิตย์จะตกมันธรรมดามันเหลืองใช่ไหม
มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก
จะหยิบมือ มันไม่เหลืองมันแดงเห็นไหม พระอาทิตย์น่ากลัวมากเลยนะตอนเนี้ย ก็ช่างสังเกตนะ เพราะว่าลูกจะแตก เห็นจะแตกตั้งแต่ตอนตุ๊กเด็กๆแล้ว ไม่แตกก็ทิ้ง แต่คราวนี้น่าจะแตกแน่นะ เด็กมันขำอะลูกจะแตก เดี๋ยว เอา กระปุกอีก
กระปุกกิ๊บเฉยเลย
เจ๊ถือ คือประสบการณ์ มันสอนให้เรา แต่ว่า คือเราเป็นคนไม่ได้เกิดมาจากกองเงินกองทองเนาะ เรามีเงินเพราะเราก็ทำกินเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอดทนได้ พอเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเข้าให้มัน คือต้องรู้อะต้องรู้ว่ามันควรจะทำยังไงเนาะ
ต้องอยู่กับมันให้ได้
เออ อยู่กับมันให้ได้แล้วก็อยู่ ให้มันดีขึ้น ให้มันดูแลตัวเราได้ ที่สุดคือเราอย่าไปหวังอะไรจากใครไม่ได้หวังตัวเอง มันไม่เหลือแต่ไม่ติดลบก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ว่าเหลือน้อยเหลือมากก็ให้มันหมุนได้ต่อเดือนต่อเดือนก่อน เดี๋ยวมันก็ดีเอง คนอะไรผมหนาจริงสวย ผมสวย เห็นอ่ะผมไม่มีเสียเลยเนาะ สวย ดูได้จนสระใหม่เนี่ย สวยยัง แม่สวยยัง สวย เขาบอกไงคนเราอะถ้าดวงไม่ดีอะ มันจะพาคนไม่ดีมาหาเราแต่เวลาดวงดีๆอะ คนไม่ดีอะจะโดนถักผลักออก หนีจากตัวเรา เรื่องจริงนะของเนี้ย เวลา คือเขาจะบอกว่าคนไม่ดีจะโดนคัดทิ้ง <laughs> จะโดนคัดทิ้งแต่มันก็ไม่เสมอไปนะ เสร็จแล้วนะคะพี่ตุ๊กตาก็ถักเปียคาดนะคะเซตแล้วก็ถักเปียคาดนะคะ พี่ตุ๊กตาฝากร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber นะคะแล้วก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรหรือลิงก์ไลน์นะคะพี่ตุ๊กตาฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber ช่องเพจ Facebook ร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber ช่อง TikTok ร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปกับผมสวยๆของคุณลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อุ๊ย